สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Very Time เราจะมารีวิวเกมสุดเจ๋ง และเกมน่าสนใจให้ทุกคนได้รู้จักกัน วันนี้เรามีเกมพัซเซิลสุดมินิมอลที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคย แต่เชื่อเถอะว่าถ้าได้ลองจะติดใจ เกมนี้มีชื่อว่า LYNE LYNE เกมอินดี้ที่ได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากจากเหล่าเกมเมอร์สายพัซเซิลและเป็นเกมที่สามารถฝึกสมองได้อย่างแท้จริง LYNE เป็นเกมอินดี้ประเภทพัซเซิลสไตล์มินิมอล พัฒนาโดยโทมัสโบเกอร์ นักพัฒนาเกมอินดี้จากประเทศออสเตรเลีย วางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบสี่ ในแพลตฟอร์ม พี ซี Steam iOS และ Android โทมัสโบเกอร์ผู้พัฒนาเกม LYNE เขามีจุดมุ่งหมายคือ การออกแบบเกมพัซเซิลที่เรียบง่ายแต่ท้าทาย ต้องการให้เกมมีลักษณะที่ไม่มีสิ่งรบกวนสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นแถบเมนู ยู ไอ ที่ซับซ้อน หรือเสียงดนตรีที่มากเกินไป Simple to learn, difficult to master คือแนวคิดหลักของเกม ระบบการเล่นของ LYNE เป็นเกมแนวพัซเซิลที่ให้ผู้เล่นลากเส้นเชื่อมจุด โดยมีเงื่อนไขบางประการเช่น ห้ามลากเส้นตัดกัน บางจุดต้องลากเส้นผ่านมากกว่าหนึ่งครั้ง จุดที่ต้องเชื่อมจะมีรูปร่างและสีที่แตกต่างกันไป ความยากของด่านจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โหมดเกมที่มีให้เล่นประกอบไปด้วย Main Puzzle โหมดหลักที่มีหลายร้อยด่าน Daily Puzzle ด่านใหม่ที่สร้างขึ้นทุกวัน Random Mode ด่านที่สุ่มขึ้นมาเพื่อความท้าทาย ในส่วนของกราฟิกและดีไซน์ ใช้ดีไซน์ Minimalist Art Style ที่เรียบง่าย ไม่มี ยู ไอ ที่เกะกะทำให้ผู้เล่นโฟกัสที่ Puzzle ล้วนๆ สี soft pastel ทำให้เล่นแล้วสบายตา เอฟเฟกต์ตอนเชื่อมเส้นดู smooth และมีแอนิเมชันที่นุ่มนวล การออกแบบแต่ละด่านมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว LYNE ไม่มีเพลงประกอบ แต่ใช้ Sound Effect แทน เสียงเวลาเชื่อมเส้นให้ความรู้สึกพึงพอใจ ใช้หลักการ เอ เอส เอ็ม อาร์ Puzzle Sound ทำให้เล่นแล้วรู้สึกสงบ ไม่มีเสียงรบกวนที่ทำให้ไขว้เขว LYNE เหมาะกับทุกวัย เด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดี ช่วยพัฒนาสมอง ฝึกสมาธิและการแก้ปัญหา โดยรวมแล้ว LYNE เป็นเกมเรียบง่าย แต่ก็แฝงไปด้วยความท้าทาย แนะนำสำหรับคนที่ชอบเกมพัซเซิลและต้องการเกมที่เล่นแล้วผ่อนคลาย ถ้าคุณชอบเกมแนวพัซเซิลแบบเรียบง่าย Lyne คือเกมที่คุณต้องลอง เป็นยังไงบ้างกับเกม Lyne ถ้าคุณเคยเล่นแล้วลองคอมเมนต์บอกกันได้เลย หรือถ้ายังไม่เคยลองไปโหลดมาเล่นดู แล้วกลับมาแชร์กันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปรีวิวเกมสนุกๆจากเรา ถ้าคุณชอบเกม เราคือเพื่อนกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า